สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ เก้า กันยายน หกสาม นะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ก่อนตลาดเปิดทุกวันนะครับ วันนี้ขอโทษทีมาช้าไปหน่อยจะสี่ทุ่มแล้วนะครับ โอเค <coughs> มาเริ่มกันเลยนะ ก็วันนี้เซ็ตร่วงไป สิบแปดจุดหนึ่งห้า จุดหรือคิดเป็นลบ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับ <laughs> สถาบันจัดหนักนะครับ วันนี้ขายไป สองพัน ล้านนะครับ อืม แลดูเป็นผู้ร้ายยังไงไม่รู้นะ <laughs> โอ้ พี่แกขายวันนี้ลงยับนะครับ อืม นะ ก็หุ้นที่เราจะมาทำการวิแคะกันนะครับ ก็จะมี AOT CPF CPALL PTT SCM STGT KBANK SCC MINT แล้วก็ BAM นะครับ อ่า SCM นี่ก็ <laughs> ซวยไปเลยนะครับ เข้ามาวันที่ตลาดลงนะครับ โอ้ย ใครซื้อนี่ยับนะครับ ใครซื้อนี่นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิเคราะห์ว่าจะเอายังไงดีนะครับสำหรับ SCM เนาะ โอเค เรามาเริ่มต้นกันที่เซตกันก่อนนะครับ ตอนนี้คือหน้าจอจะแปลกๆหน่อย คือผมจะใช้จากทาง สตรีมมิ่งนะครับ ไม่ได้ใช้ทาง Trading View เพราะ Trading View มันตัวเลขมันซ้อนทับกันนะ มันอ่านยากนะครับ โอเค เซตก็เป็นแนวโน้ม sideway down นะครับ อยู่ในกรอบ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ถึง หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง ครับ <laughs> โอ้ย เมาเมานะครับ ถึง อ่า หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เออ เมาเลยนะครับ โดนตบไปนี่ สิบแปด จุดนะ โอ้ ขอโทษทีนะครับ <laughs> ก็ อ่า ภาวนานะครับ ภาวนาขอให้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง รับอยู่นะครับ ถ้ารับไม่อยู่ก็นู่นเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสอง นะครับ อืม นะ ก็ระมัดระวังแล้วกันเนาะ โอเค เราก็มาวิเคราะห์นะครับ แบม แบมก็เป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เนาะ ตอนนี้ก็ลงมาทดสอบแนวรับที่ ยี่สิบสอง นะครับ อืม แนวรับที่ ยี่สิบสอง ถ้ารับไม่อยู่ก็ไปที่ ยี่สิบเอ็ด นะ ก็มีโอกาสลงไปทดสอบที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ตัวแบมเนาะ อย่าเพิ่งเข้าไปซื้อนะครับ คนมีของก็ควรจะขายแล้วนะ เออ ควรจะขายทิ้งแล้วนะครับ อืม MINT ก็เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ถึง ยี่สิบสามบาทห้าสิบ นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะ คนที่ยังไม่มีของก็ยังไม่ต้องเข้าไปซื้อเขานะครับ SCC แหมยังเฉิดฉายนะตัวนี้ ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ได้แบบแข็งขันนะครับ แต่ไม่ทำ high เออ ยังไม่ทำ high นะเราว่าระมัดระวังนะครับ ยังไม่ทำ high เนี่ย เพราะว่าอะไรคือเขาทำ high ที่เท่าเดิมเนี่ยสามวันแล้วนะครับ ถ้าวันที่สี่ยังยืนไม่ได้ก็มีโอกาสโดนตบนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สามร้อยห้าสิบ นะครับ คนที่ยังไม่มีของก็รอให้เขาทำ high เหนือ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ให้ได้ก่อนนะ ค่อยเข้าไปซื้อเนาะ ตัวถัดไป KBANK ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะ เป็น sideway down นะ ราคาอยู่ในกรอบ แปดสิบ บาทถึง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็มีโอกาสลงไปทดสอบ แปดสิบ บาทมากกว่าขึ้นไปทดสอบ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับ KBANK ไม่ควรมีแล้วนะ ขาลงนะครับ STGT โอ้โห คือตัวนี้นะครับ เสียทรงเลยนะครับ อืม เปิดวันที่ แปด มานี่เสียทรงเลยนะครับ คือเขียวอยู่ดีๆนะครับ อ่า ใน time frame ชั่วโมง โดนตบร่วงลงมานะ ก็กลายเป็นสีแดงครับ ก็กลายเป็น sideway อยู่ในกรอบ หกสิบห้า บาทถึง เจ็ดสิบห้า บาท ห้าสิบ นะครับ ก็คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หกสิบแปด บาทเนาะ คนที่ไม่มีของก็ไม่ต้องเข้าไปซื้อเขานะครับ ถึงแม้ว่าจะแบบโควิดมาก็รอกราฟนะครับ รอกราฟบอกค่อยเข้าซื้อนะ อืม SCM ก็ <laughs> ซวยครับ โคตรซวยนะมาเข้าวันที่ตลาดลบนะครับ เออ เปิดเช้าตอนเช้ามาอยู่ดี เออ เขียวอยู่ดีนะครับ อ่า สามบาทเนี่ยขึ้นไปทำไฮสูงสุด สามบาทยี่สิบสองนะครับ โดนตบร่วงลงมาเลยนะครับ ตายตายตายนะครับ อืม จาก สามบาทยี่สิบสอง ตบลงมาเท่าไหร่เนี่ย สองบาท สี่สิบหก นี่โดนไปเกือบบาทนึงอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เยอะนะ นะครับ ก็ <laughs> มีแนวรับอยู่ที่ สองบาทสามสิบแปด นะครับ ถ้าหลุด สองบาทสามสิบแปด นี่ถอดหัววิ่งนะ <laughs> เออ นะครับ success more เรานะครับ อ่า นะ อันนี้ time frame ห้านาทีนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับ ที่ทำให้ผมไม่ค่อยเทรดหุ้นที่เป็น ไอ พี โอ เนาะ ข้อมูลมันน้อยเกินไปนะครับ ต้องเทรด time frame ต่ำๆ นี่คือ time frame ห้านาทีนะ เนาะ โอเค ตัวถัดไป PTT นะครับ <laughs> ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะ เป็น sideway นะครับ sideway down นะ ก็ราคาอยู่ในกรอบ สามสิบห้า บาทถึง สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ ถ้าหลุด สามสิบห้า บาทก็ สามสิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปเทรดเขานะ sideway ไม่เทรดนะครับ sideway down ก็ไม่เทรดนะครับ CPALL นี่เป็น sideway down อยู่ในกรอบ หกสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ถึง หกสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า นะครับ ไม่เทรดครับ อืม ถ้าอยากได้จริงๆก็มารอที่ ห้าสิบเจ็ด บาท ห้าสิบหก บาทอะไรประมาณนี้นะครับ ค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึง CPF เหมือนกันนะครับ โอ้โห ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า มานานนานนะครับ วันนี้หลุดแล้วจ้า หลุดแบบกระ หลุดแบบกระจุยอะนะครับ ไม่เหลือเยื่อใยนะครับ โอ้โห CPF ก็มีแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะครับ แนวต้านอยู่ที่ สามสิบสี่บาทยี่สิบห้า นะครับ คนที่มีของก็ อย่าให้เขาหลุด ยี่สิบเก้าบาทยี่สิบห้า สตางค์แล้วกันเนาะ ถ้าหลุดคุณก็ต้อง stop loss ไว้ก่อนนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของก็ไม่ต้องเข้าไปเทรดเขา AOT อ่า ยังแข็งขันนะครับ ยังขึ้นอย่างแข็งขันนะครับ แต่ว่ายังไม่ทำ high นะ ยังไม่ทำ high เหนือ ห้าสิบเก้า นะครับ อืม ก็ยังมองเป็น sideway กรอบใหญ่อยู่ที่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ถึง หกสิบสอง บาทนะครับ ก็ถ้าพรุ่งนี้ถ้าสามารถทำ high เหนือ ห้าสิบเก้า บาทได้ก็เป็นสัญญาณการเข้าซื้อนะครับ อืม ซื้อแล้วก็วาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็แนวต้านก็อยู่ที่ หกสิบสอง บาทนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better ก็สามารถติดต่อเข้ามาใน ไลน์ ตามที่ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ